สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะกับห้องเรียนหรรษาภาษาไทยกับคุณครูแอนค่ะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องอะไรเราไปดูกันเลย ใช่แล้วค่ะวันนี้คุณครูก็จะมาสอนเรื่องคำควบกล้ำนั่นเองค่ะ แต่เอ๊ะคำควบกล้ำนี้มันเป็นยังไงกันนะ นักเรียนเคยได้ยินไหมคะ ถ้ายังไม่เคยได้ยินมาก่อนเราไปดูกันเลย คำควบกล้ำหมายถึงคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงกัน ผสมกับสระและตัวสะกดเดียวกันค่ะ เวลาอ่านออกเสียงให้อ่านออกเสียงเป็นพยางค์เดียวกันหรือว่าอ่านออกเสียงพร้อมกันค่ะ คำควบกล้ำในภาษาไทยแบ่งออกเป็นสองชนิด ชนิดที่หนึ่งก็คือคำควบกล้ำแท้ ชนิดที่สองก็คือคำควบกล้ำไม่แท้นั่นเองค่ะ เรามาดูกันสิคะว่าคำควบกล้ำแท้นั้นหมายความว่าอย่างไรนะคะคำควบกล้ำแท้ก็คือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวนะคะ โดยที่ตัวที่สองเนี้ยจะเป็นตัวรอ ตัวลอ หรือว่าตัววอ แล้วอ่านออกเสียงพร้อมกัน เช่นคำว่ากราบ คำว่ากล้วย คำว่ากวางนะคะ นักเรียนสังเกตไหมคะว่าคำทั้ง3คำที่คุณครูอ่านและก็ยกตัวอย่างขึ้นมาเมื่อกี้ คุณครูจะอ่านพยัญชนะต้น2ตัวควบกันนะคะ ทั้ง3คำเลย ต่อไปค่ะ คำควบกล้ำแท้ คำที่ควบรอนะคะกควบรอก็มีคำว่ากราบ เช่นคำว่ากรวด เช่นคำว่ากรุง ขอควบรอ เช่นคำว่าขุขรุขระ เช่นคำว่าขรึม เช่นคำว่าขรัว คอควบรอ เช่นคำว่าครัว คำว่าครู คำว่าครั้งนะคะนักเรียน ต่อไปค่ะ ตอควบรอ เช่นคำว่าตรวจ คำว่าตรง คำว่าตรา ปอควบรอ เช่นคำว่าปรุง คำว่าปราบ คำว่าแปรง พอควบรอ เช่นคำว่าพระ คำว่าพรากนะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ คำควบรอนะคะ กควบรอ เช่นคำว่ากรอง คำว่าไกล คำว่ากลัว ขอควบรอ เช่นคำว่าขลาด คำว่าขุน คอควบลอ เช่นคำว่าคลาน และคำว่าเคลื่อน ยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะคะ ยังมีปอควบรอนะคะ เช่นคำว่าปลา คำว่าปลื้ม คำว่าเปล ผอควบลอ เช่นคำว่าเผลอ คำว่าผลัด คำว่าผลัก พอควบลอ เช่นคำว่าเพลง และคำว่าพลาดค่ะ ยากไหมคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ คำควบวอก็มีกอควบวอค่ะ เช่นคำว่ากวาด คำว่าแกว่ง คำว่ากวัก ขอควบวอ เช่นคำว่าขวาน คำว่าขว้าง คำว่าแขวน คอควบวอ เช่นคำว่าควาย คำว่าเคว้ง จากที่คุณครูได้ยกตัวอย่างคำขึ้นมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำควบรอ คำควบลอ หรือว่าคำควบวอนะคะ ถ้าเป็นคำควบกล้ำแท้นะคะ คุณครูก็จะอ่านเสียงพยัญชนะต้น2ตัวควบกันนะคะ ให้นักเรียนจำไว้ว่า ถ้าเป็นคำควบกล้ำแท้ เวลาอ่านออกเสียงให้อ่านออกเสียงพยัญชนะต้น2ตัวควบกันค่ะ พอจะได้ใช่ไหมคะเด็กๆ งั้นเราไปต่อกันเลยค่ะ ต่อมานะคะ เป็นคำควบกล้ำไม่แท้ คำควบกล้ำไม่แท้ก็คือคำที่มีพยัญชนะต้น2ตัว โดยตัวที่2เป็นลอ ลอ และก็วอ นะคะ แต่ว่าจะไม่อ่านออกเสียง ตัวนั้นนะคะ คำควบกล้ำไม่แท้จะมีวิธีการอ่านออกเสียงอยู่2แบบนั่นเองค่ะ เราไปดูแบบที่1กันเลย คำควบกล้ำไม่แท้นะคะ วิธีการอ่านแบบที่1ก็คืออ่านออกเสียงเฉพาะพยัญชนะต้นตัวแรกนะคะ ก็คือให้เราอ่านออกเสียงจอ ซอ สอ สอนะคะ คำควบกล้ำไม่แท้ที่ควบกับรอเช่น จริง อ่านว่าจริง ไซ อ่านว่าไซ สร้าง อ่านว่าสร้าง เสริม อ่านว่าเสริม เศร้า อ่านว่าเศร้าค่ะ ลำดับต่อไปลองสังเกตดูนะคะนักเรียน คำที่ครูยกตัวอย่างขึ้นมา เช่นคำว่าจริง จริงมีพยัญชนะต้น2ตัว ก็คือตัวจอจานกับรอเรือค่ะ แต่เวลาเราอ่านออกเสียง เราอ่านออกเสียงแค่ตัวจอเพียงตัวเดียวนะคะ ก็คือจริง อ่านว่าจริง คำที่สอง คำว่าไซนะคะ มีพยัญชนะต้น2ตัว ก็คือตัวซอโซ่กับตัวรอเรือค่ะนักเรียน แต่เวลาเราอ่านออกเสียง เราอ่านออกเสียงพยัญชนะต้นแค่ตัวเดียว ก็คือตัวแรกตัวซอโซ่นั่นเองค่ะ ไซอ่านว่าไซนะคะ ต่อไปคำที่3พยัญชนะต้น2ตัวคือตัวอะไรคะเด็กๆ ใช่ค่ะ ก็คือตัวสอเสือกับตัวรอเรือนั่นเอง เวลาเราอ่านออกเสียง เราอ่านออกเสียงแค่ตัวสอเสือเพียงตัวเดียวนะคะ สร้างอ่านว่าสร้าง ต่อไปค่ะ คำว่าเสริม เหมือนเดิมเลยค่ะ พยัญชนะต้น2ตัวก็คือตัวสอเสือกับตัวรอเรือนะคะ แต่เวลาอ่านออกเสียง อ่านออกเสียงแค่พยัญชนะต้นตัวเดียวเท่านั้น นั่นก็คืออ่านออกเสียงตัวสอ เสริม อ่านว่าเสริมนะคะ คำสุดท้ายนะคะก็คือสอ คำว่าเศร้านะคะ พยัญชนะต้นก็คือตัวสอ กับตัวรอนะคะ เวลาอ่านออกเสียงเหมือนเดิมค่ะ อ่านออกเสียงพยัญชนะต้นตัวแรกก็คือเสียงสอเสือนั่นเอง เศร้าอ่านว่าเศร้านั่นเองค่ะ ไม่ยากใช่ไหมคะเด็กๆ ง่ายนิดเดียวค่ะ ไปต่อกันเลยค่ะ ต่อไปค่ะ วิธีการอ่านแบบที่2คือถ้าทอควบกับตัวรอเรือนะคะ หรือว่าเป็นทอรอ จะอ่านออกเสียงเป็นเสียงตัวซอโซ่นะคะ เช่นคำว่าซาม อ่านว่า ขออภัยค่ะ เช่นคำว่าทราบ อ่านว่าทราบ นกอินทรีอ่านว่านกอินทรี พุทราอ่านว่าพุทราเห็นไหมคะ ทั้ง3คำเลย จะเป็นคำควบกล้ำทอควบรอนะคะ ทุกคำเลยถ้าเป็นคำทอควบรอจะอ่านออกเสียงแค่ซอโซ่ตัวเดียวนะคะ อ่านออกเสียงเป็นเสียงตัวซอโซ่นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ คุณครูก็มี บทสรุปมาให้นักเรียนได้จำกันง่ายๆนะคะ ก็คือคำควบกล้ำจำไว้เลยค่ะ ออกเสียงพยัญชนะต้น2ตัวพร้อมกันนะคะ เช่นคำว่ากราบ คลาน ขวาง เป็นต้น ส่วนคำควบกล้ำไม่แท้ออกเสียงพยัญชนะต้นตัวเดียว นะคะ ถ้า ควบกับทอก็อ่านออกเสียงเป็นตัวซอโซ่ เช่นคำว่าจริง คำว่าเศร้า และคำว่าทราบค่ะ ไม่ยากใช่ไหมคะเด็กๆ นักเรียนต้องแยกให้ได้นะคะว่าอันไหนเป็นคำควบกล้ำแท้ อันไหนเป็นคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ ถึงจะทำแบบฝึกหัดของคุณครูได้ค่ะ ต่อไปนะคะ ก่อนจากกันคุณครูก็มีกิจกรรมท้ายบทอีกเช่นเคยค่ะ เราไปดูกันเลย วันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมนะคะ ให้นักเรียนทำลงในสมุดภาษาไทยเหมือนเดิมค่ะ คุณครูมีการบ้านจำนวน3ข้อให้นักเรียนทำลงในสมุดนะคะ ข้อที่1ก็คือให้นักเรียนหาคำควบกล้ำแท้ และคำควบกล้ำไม่แท้มาอย่างละ10คำค่ะ เมื่อนักเรียนได้แล้วนะคะ หลังจากนั้นให้นักเรียนแต่งประโยคให้ถูกต้องนะคะ ต่อไปค่ะ การบ้านข้อที่2ก็คือ ให้นักเรียนเติมพยัญชนะควบกล้ำ รอ ลอ และวอ ในช่องว่างให้ได้คำที่มีความหมายนะคะ จำนวน10ข้อ10คะแนนค่ะ ทำลงไปในสมุดเลย ต่อไปค่ะ ข้อ 3 ให้นักเรียนเขียนคำอ่านของคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ จากคำที่คุณครูกำหนดให้จำนวน 10 คำ ตัวอย่างข้อที่ 1 คำว่าอินทรี เป็นคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ วิธีการเขียนออินออินซออีซี เห็นไหมคะ ทอควบรอ เวลาอ่านออกเสียง อ่านออกเสียงเป็นตัวซอโซ่ อินทรีจึงอ่านว่าอินทรีนั่นเองค่ะ ถ้าหากนักเรียนไม่เข้าใจหรือว่าไม่ทันตรงไหน นักเรียนสามารถย้อนคลิปไปดูใหม่ซ้ำได้อีกครั้งนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สู้ๆนะคะเด็กๆ คุณครูขอเป็นกำลังใจให้กับนักเรียนทุกคนค่ะ คุณครูขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ